ครับสวัสดีทุกท่าน พวกผมผู้ช่วยท่อเพจเรื่องกำไรกบขนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอตารางการคำนวณนะครับ ตารางการคำนวณตัวนี้เนี่ยเป็นการนำตารางที่เกิดจากการคำนวณหลายๆอย่างนะครับ ภายในเพจเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็มารวมนะครับ โดยเป็นการเสนอขายนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนออย่างนี้นะครับว่า ไฟล์ตัวนี้เนี่ย เกิดจากการคำนวณที่ ใช้งานเป็นประจำนะครับ ของเพจเรื่องกำไรกบขเนี่ย ก็หัวข้อนะครับ ซึ่งตั้งแต่ทำเพจขึ้นมานะครับ ผมก็จะมีการทำตารางคำนวณนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับ แล้วก็เผยแพร่ให้ใช้งานกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มันก็ยังจะมีการเขียนทับกันหรือว่า บางคนก็อยากได้สูตรไปได้อะไรไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยมานำเสนอนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยในตารางเนี่ยจะประกอบด้วย หลักการคิดกำไรคร่าวๆเนี่ยก็จะมีอยู่คิดกำไรระหว่าง วันนะครับ ซึ่งตารางตัวเนี้ย ก็จะมีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการคำนวณ กำไรง่ายๆ ก็เอามาเปรียบเทียบกัน อันนี้ก็ท่านสามารถไปดูคลิปเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้นะผมจะเอาเฉพาะ ตารางนี้เข้ามาให้นะครับ หรือ อีกอันหนึ่งนะครับคำนวณกำไรละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็จะละเอียดขึ้นมาอีก แล้วก็ ตารางวางแผนในการเกษียณก็คือตารางนี้นะครับ ก็จะมีให้ไปด้วยนะครับ ซึ่งไฟล์เกี่ยวกับการวางแผนการเกษียณเนี่ยเป็นการคำนวณด้วยตัวผมเองนะครับ ทุกไฟล์เนี่ยคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งผมมองว่าข้อดีของมันเนี่ย มันสามารถทำงานผ่านมือถือได้นะครับ ท่านทำเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ไหนแล้วก็เปิดขึ้นมาดูได้ทำให้ทำงานสะดวกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าหลักการทำงานของมันคร่าวๆเนี่ย ก็คือว่า เว็บกบขนะครับเขาก็จะมีการประกาศราคา เอ็น เอ วี นะครับ ซึ่งผมก็จะเอาราคา เอ็น เอ วี ตรงเนี้ย มาทำเป็นตาราง Excel นะครับใน Google Sheet นะครับ ก็จะได้ตารางต่างๆ ที่ท่านเคยเห็นว่าเฮ้ยเอามาแคปภาพแล้วก็เอามาให้ดูเอามาแบ่งปันกันนะครับ แล้วทีนี้ผมก็มองว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีมูลค่านะมันสามารถเอามาทำเป็น ตารางสำหรับบุคคลนะครับ คนที่สนใจเนี่ยแล้วผมก็จะมาทำขายนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปลองไปดูตารางกันนะครับ ตารางเนี่ยรูปร่างหน้าตาของตารางเนี่ยก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้ นะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตามันนะครับ ก็จะมีที่ชีตแรกเนี่ยก็จะเป็น การคำนวณกำไรอย่างง่ายนะครับ ก็พูดง่ายคือเอาของต้นปี มีเงินเท่าไหร่นะครับหักด้วยเงินนำส่งนะครับเอารวมกันก็จะเป็นต้นทุนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็ดูมูลค่าปัจจุบันภายในแอปเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่างนั่นแหละคือกำไรนะครับ สีเขียวก็มีกำไรสีแดงก็คือขาดทุนนะครับ ส่วนตารางนี้นะครับ ก็จะเป็นตารางที่ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อที่จะคิดเงินนำส่งในแต่ละเดือนเอาเข้ามารวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งการเปรียบเทียบเนี่ยจะพูดคร่าวๆนะครับ เพราะมันมีคลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชีตนี้นะครับจะเป็นชีตที่ บอกราคาดึงตาราง เอ็น เอ วี เอามาคำนวณนะครับในส่วนแรกนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ ราคา เอ็น เอ วี ที่เอามาจากกบขนะครับ ดึงมานะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดึงมาจากราคาหุ้นนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่เอามาคำนวณดูว่าเราเปลี่ยนแผนวันไหน นับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันบวกหรือลบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า วันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเดือน มิถุนาเนี่ยผมมีการเปลี่ยนแผนจากแผนหลักนะครับแผนหลักตรงนี้ ก็ผมใส่สีเหลืองไว้เลยนะครับ ไปเป็นแผน ตราอสังหาริมทรัพย์นะครับแผนนี้ นะครับนะ หมายความว่าไงหมายความว่ามาจนถึงวันปัจจุบันเนี่ยวันล่าสุดก็คือวันที่สิบแปดตัวนี้นะครับ วันที่สิบแปดเนี่ย ถ้าผมยังอยู่แผนหลักเนี่ย จะติดลบประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นิดเดียวนะครับ แต่ ผมเปลี่ยนเป็นอสังหาเนี่ยผมบวก สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมเปลี่ยนจากแผนอสังหาไปเป็นแผนหลักนะครับผมว่าเฮ้ยมัน พอนะล็อกกำไรพอแล้วอะไรเนี่ย ปรากฏว่า แทนที่ผมจะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นผมลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับนี่ก็เป็นการเสียโอกาสนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปถัดมาสุดท้ายขวาสุดนะครับก็จะเป็นตาราง เทียบกับวันก่อนนะครับพูดง่ายคือตารางเนี่ยจะเทียบวันต่อวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ แผนอสังหาติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตราสารทุนติดลบ จุดสามเก้า นะครับ อ่าครับสมดุลติดลบ ศูนย์จุดสามแปด เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบในแต่ละวันว่า ขึ้นลงขึ้นลงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับห้าวันนะครับ ห้าวันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมลองซ้ำดูนะครับ การใช้งานก็มีสูตรซ้ำ ห้าวันที่แล้ว โอเคห้าวันพอนะครับ อ่าห้าวันปึ๊บ ทำไมไม่มา อ๋อผิดผิด ตารางนี้ซ้ำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการดึงตารางมาเราต้องมาบวกกันเองนะครับว่าอ่ะ ห้าวันนี้ นะครับ ที่เราสนใจจะดูเนี่ยอสังหาบวกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่บวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตราสารทุนนะครับ ติดลบ อ่าลบหนึ่ง อ่าลบประมาณเกือบเกือบลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแผนตราสารทุนแล้วแผนหลักล่ะ แผนหลักก็ ทรงๆอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบตารางคร่าวๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่น นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะจะต้องทำควบคู่กับแอปกบขนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ตารางการคำนวณเนี่ย อันนี้เป็นตัวแรกนะครับคิดง่ายๆนะครับว่าต้นปีเรามีเท่าไหร่นะครับต้นปีเนี่ยเราก็จะประกอบไปด้วยเงินที่ยกยอดมา เราก็เอามากรอกใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ส่วนเงินนำส่งล่ะเงินนำส่งเนี่ยก็คือเงินแต่ละเดือนนะครับรายเดือนเนี่ย ซึ่งมันไปดูในสลิปเงินเดือนไม่ได้นะครับในสลิปเงินเดือนเนี่ย มันจะเป็นเฉพาะ เงินของเรานะครับแต่เงินตัวเนี้ยที่โชว์เนี่ยมันคือเงินที่รวมกับที่หลวงให้แล้วนะครับเราก็มาใส่ ส่วนตารางเนี่ยมันจะคำนวณให้เองนะครับก็คือเอาสองอันนี้บวกกันนะครับก็จะเป็นต้นทุน แล้วเราก็ไปดูยอดล่าสุดในหน้านี้นะครับ ก็เอามากรอกเป็นยอดปัจจุบันนะครับ แล้วมันก็จะคำนวณส่วนต่างให้นะครับถ้ามีกำไรก็สีเขียวเป็นบวกถ้าสีแดงก็คือติดลบ ประมาณนี้นะครับซึ่งเห็นไหมครับจากภาพเนี่ย ได้ประมาณ เจ็ดจุดหก นะครับเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ซึ่งพอเราเอามาเปรียบเทียบเนี่ย เห็นไหมครับว่าแผนอสังหาเนี่ยจะได้ประมาณแปดนะครับแต่ถ้าเรายังอยู่แผนหลักอ่ะเรายังได้ประมาณได้แค่สองกว่านะครับเกือบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางการคำนวณอย่างง่ายนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับเป็นตารางการคำนวณแบบ ละเอียดเลยนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีความ เรียกนะครับจะต้องมากรอกรายละเอียดให้มันให้มันครบถ้วนนะครับ เราจะต้องใช้ ไฟล์ตัวนี้ด้วยนะครับตัวตัวนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นรายงานของกบขนะครับเอาละในส่วนแรกเนี่ยเราก็จะมากรอก เงินนำส่งนะครับ ซึ่ง ก็จะมีส่วนที่เขียนว่าออมเพิ่มนะครับ ถ้าออมเพิ่มเราไม่มีการออมเพิ่มตรงนี้ก็ใส่ศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการออมเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปอันนี้ก็ตัวอย่างการออมเพิ่มนะครับ เงินนำส่งนะครับตัวนี้ ก็คือเอามากรอกตรงนี้นะครับเอาเพิ่ม แล้วต่อไปนะครับ เงินสะสมเงินสมทบของสิ้นปีนะครับก็ต้องไปดูในรายงานนะครับก็คือ ตัวนี้ นะครับเอามากรอกใส่ นะครับเงินออมเพิ่มมากรอกใส่นะครับ เงินสมทบซึ่งเงินสมทบอ่ะมันจะเท่ากันกับเงิน สะสมของเราอยู่แล้วอันนี้มันก็ copy มาให้นะครับต่อไปแล้วก็เงินชดเชย ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่ยังไม่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ เราจะต้องไปดูในแอปกบข.รอบล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่ล่าสุดเนี่ยในไส้ไอ้ลูกกลมๆนะครับมันก็จะมีหัวข้อตรงนี้ให้นะครับตรงนี้ เราก็เอาตรงนี้มาใส่นะครับเป็นเงินยอดปัจจุบันเนี่ยส่วนเพิ่มนะครับตรงนี้ สะสม ตรงนี้นะครับ เงินสมทบอ้าวไม่ต้องก๊อปนะครับเพราะว่ามันมันซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ เงินชดเชยก็คือตรงนี้นะครับ พอใส่ครบช่องพวกนี้แล้วนะครับใครมีเงินประเดิมก็กรอกเข้าไปนะครับมันก็จะคำนวณออกมาให้นะครับปึ๋ง ใส่วันที่ด้วยก็จะดีนะครับจะได้รู้ว่าที่คิดเนี่ยมันคือวันไหนนะครับ ก็จะออกมาเป็น ตารางตัวนี้ก็จะได้ข้อมูลหมดแล้วนะครับ ก็คำนวณมาให้นะครับทีนี้เนี่ยจะให้ดูตรงนี้นะครับเมื่อนำตารางสองตารางเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มันมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์น่ะ ได้เท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เท่ากัน ซึ่ง มีคนถามว่าเคยถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันไม่ได้เท่ากับอสังหานะในเมื่อเราใช้แผนอสังหาอยู่นะครับประเด็นอย่างนี้นะครับว่า ในแต่ละเดือน ค่าเงินทั้งก้อนเราจะได้ แปดจุดหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าในแต่ละเดือนที่ที่เงินนำส่งทยอยเข้าไปนะครับมันได้ไปซื้อหน่วยลงทุน ในส่วนที่มันถูกถูกนะครับ แพงบ้างถูกบ้างนะครับแล้วมันก็จะมาเฉลี่ยกันนะครับซึ่งถ้าเราใช้ตัวตารางคำนวณแบบคร่าวๆตัวเนี้ย มันจะมองไม่เห็นนะครับมันก็จะเห็นตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ตารางตัวเนี้ยในการคำนวณเนี่ยมันจะแยกออกมาว่าเงินสะสม สมทบอะไรพวกเนี้ยเป็นกลุ่มเนี่ย มันมีการเพิ่มขึ้นลดลงยังไงนะครับ ซึ่งไอ้เงินชดเชยเนี่ยมันเป็นเงินที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้เนี่ยมันจะอยู่ในแผนหลักซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยจะใกล้เคียงกับ ดูนะครับมันจะใกล้เคียงกับแผนหลักตัวนี้ นะครับ เงินชดเชย ส่วนเงินตัวนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนแผนได้มันก็จะใกล้เคียงกับ แผนที่เราใช้อยู่เห็นไหมครับ เนี่ย แปดจุดห้า ทับไป แปดจุดห้า แปดจุดแปดเก้า แปดจุดห้า อันนี้เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเยอะกว่า แปดจุดหนึ่ง หมดเลยนะครับ แสดงว่าไอ้ แปดจุดหนึ่ง เนี่ย ก็คือช่วงที่เงินนำส่งเราเข้าไปเนี่ยมันไปได้ซื้อหน่วยลงทุนที่ต่ำๆถูกๆกว่าตอนต้นปีนะครับ มันทำให้มันเปอร์เซ็นต์มันสูงนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลขได้เหมือนกันแต่ตารางการคำนวณจะทำให้เราเห็นว่า เราเปลี่ยนแผนเป็นยังไงเมื่อเทียบกับแผนหลักนะครับ อันนี้แหละครับก็จะเป็นการคิดคำนวณคร่าวๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อันนี้เป็น ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อาจจะเป็น บัญชีธนาคารตามตามภาพประกอบนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทหารไทยธนชาตมันย่อมันจะเปลี่ยนชื่อบัญชีหรือเปลี่ยนธนาคารหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็เอาตามนี้ไปก่อน แล้วถ้าเกิดมีรายละเอียดแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวก็ลองดูเช็ครายละเอียดอีกทีนึงในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ อ่ะต่อไปผมจะให้ดู การใช้งานนะครับคร่าวๆนะครับ เวลาเข้าไปกรอกข้อมูลเนี่ยดูนะครับ ก็สมมุติว่าวันที่แล้วก็ใส่ไปนะครับอันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะครับมิยอ ทำในคอมจะง่ายนะครับ แต่ในมือถือก็ได้นะครับ ตารางเนี่ย แล้วก็ต้นทุนสิ้นปีสมมติว่ามี หนึ่งพัน นะครับ เงินนำส่ง หนึ่งเดือนหนึ่งร้อยบาทนะครับ มูลค่าปัจจุบันเป็น หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับ มีกำไรห้าสิบบาทอ่ะ นี่ครับก็จะเกิดส่วนต่างห้าสิบบาทนะครับ คิดเป็น สี่จุดห้าห้า แต่ถ้าเกิดเอ้ย ปรากฏว่ามันขาดทุนนะครับ อาจจะเหลือสัก ห้าสิบนะครับ พันห้า พันห้าสิบบาทนะครับ อ่ะก็ขาดทุนห้าสิบบาทนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขสีแดงประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นกำไรระหว่างปี เอ้ยไม่ใช่ คำนวณระหว่างปีนะครับ นี่ก็สำหรับคนออมเพิ่ม ถ้าใครไม่ออมเพิ่มก็เป็นศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์เข้าไป แล้วก็ท่านก็ใส่ตารางตามที่แจ้งไว้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงในส่วนของ อ่า ตัวเลขตัวนี้นะครับ สีเนี่ย ที่บอกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ว่าเราเปลี่ยนแผนเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นตัวเลขประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับ ก็คือตารางนี้ ตารางเนี่ยท่านจะต้องไปดูคลิปประกอบนะครับว่า มันใช้งานยังไงนะครับ เบื้องต้นผมจะอธิบายคร่าวๆว่า มันคือการก๊อปมาวางนะครับ การเปรียบเทียบหน่วยลงทุนแบบตารางเนี่ยมันจะมีเปรียบเทียบอยู่สองอย่างก็คือ วันที่เปลี่ยนแผนจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับอย่างที่สอง ช่วงเวลาที่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกลับนะครับ ช่วงเนี้ย มันก็จะเกิดการเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็ ตารางตัวนี้ก็รบกวนว่าลองทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ เพราะอาจจะต้องใช้คนที่มีความเข้าใจ มากกว่าปกติหน่อยนึงนะครับ ซึ่งผมมองว่า ในเมื่อเราคิดกำไรแบบนี้ นะครับ หรือคิดกำไรแบบระหว่างปี แล้วก็ไปดูตารางตัวเนี้ยประกอบนะครับ ว่าราคาขยับเรามีกำไรเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในแต่ละวันผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตารางนี้นะครับ เอาละ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ จะมีลิงก์ ไปให้นะครับ ซึ่งลิงก์ตัวเนี้ยก็จะแปะไว้ในรายละเอียดนะครับ ว่าการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี ลิงก์การสั่งซื้อแล้วก็ แบบฟอร์มการแจ้งปัญหาสำหรับใครที่ใช้แล้วเกิดปัญหานะครับ ก็จะมี นะครับ เมื่อลิงก์เข้าไปเนี่ย เวลาท่านกรอกเข้าไปนะครับ ก็จะมีกรอก ชื่อเล่นนะครับ ก็ใส่ไปนะครับวันเดือนปีเกิด Gmail นี่สำคัญมากนะครับ ต้องมี Gmail ไม่งั้นไม่ได้ แล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็หลักฐานการโอน เมื่อท่านจิ้มไปแล้วนะครับ ส่งข้อมูลมาแล้วเนี่ย ก็ต้องรอสักสักระยะหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอา Gmail ของท่านเนี่ยไป แอดเข้ากับไฟล์แต่ละคนนะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็แอดชื่อท่าน อีเมลของท่านนะครับ แล้วท่านก็จะเป็นคนที่แก้ไขได้คนเดียวรวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็จะใช้งานกันแค่สองคน แต่ผมก็จะไม่ใช้งานแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับไฟล์ท่านนะครับ ให้ท่านใช้งานจัดการของท่านเองนะครับสำหรับใครก็จะมีลิงก์ให้ตรวจสอบนะครับว่า เรากรอกข้อมูลวันไหนชื่อเล่นนะครับ สถานะเป็นยังไงแล้วลิงก์เป็นอะไรนะครับ ซึ่งลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไปด้วย หรือ เวลาทันทีที่ผมแอด Gmail ท่านเข้าไปนะครับ มันก็จะมีอีเมลไปแจ้งท่านนะครับว่า มันมีไฟล์ที่ท่านสามารถใช้งานได้ก็อันนี้เดี๋ยวลองลองเล่นกันดูนะครับ เอาละ อ่ะนิดนึงนะครับก่อนที่จะ จากกันนะครับ ก็สำหรับบางคนนะครับ ที่บอกเอ้ย ไม่สะดวกใช้มือถือ จะแอด อ่าไม่ใช่จะดาวน์โหลดออกไปนะครับ ก็สามารถมาที่ ฟังก์ชันไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีให้เลือก Excel พี ดี เอฟ สำหรับใครที่ต้องการไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งสำหรับผมก็ไม่แนะนำให้ไปใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ อาจใช้คอมพิวเตอร์ได้นะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ได้ แต่ไม่ควรจะไปเซฟเป็น Excel เพราะว่ามันจะตารางบางอันมันจะไม่ลิงก์นะครับ อย่างเช่นตาราง เอ็น เอ วี เนี่ย มันจะไม่ดึงข้อมูลเพราะ อ่ามันมันไม่ลิงก์นะครับ มันไม่ได้ Online นะครับ สู้ทำ Online ดีกว่าครับ แล้วก็ อ่า มันจะทำให้ข้อมูลมันอัปเดตนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่า มันดียังไงนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามือถือนะครับขึ้นมาให้ดูนะครับว่า เวลาเรามีการแก้ไขเมื่อสักครู่นะครับ เรามีการแก้ไขไฟล์ใน Google เมื่อกี้นะครับ นะครับ อ่าเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเห็นไหมครับว่า มองเห็นไหมครับ ไฟล์ตัวนี้เนี่ย นะครับ อาจจะไม่ชัด อ่านะครับ คือทันทีที่เราแก้ไขเนี่ย ในโทรศัพท์เราเปิดดูก็เห็นได้ด้วย แล้วอย่างบางทีเนี่ยเราไม่มีใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเราเปิดราคา เอ็น เอ วี ถ้าเราก็มาจิ้มทำในมือถือก็ได้นะครับมันทำให้เราใช้งานสะดวกนะครับแล้วก็ดูได้ทุกที่นะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่จะสนับสนุนนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตอย่างหนึ่งนะครับว่าไฟล์ตัวเนี้ย ทำขึ้นมาแล้วก็แจกจ่ายครั้งเดียวนะครับจะไม่มีการ ก็คือจะอัปเดตข้อมูล เอ็น เอ วี ไปเรื่อยๆนะครับส่วนการใช้งานท่านก็ไปทำของท่านเอง แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหา หลงลืมอะไรก็ ลองเข้ามาดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะติดตามดำเนินการให้แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเวลาใช้ไปสักระยะหนึ่งปีสองปีหรือว่า เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วกบข.มีการอัปเดตตารางหรือว่าอัปเดตฐานข้อมูลซึ่งมันจะทำให้ตารางมันคลาดเคลื่อนแล้วมันก็เพี้ยน หรือว่าอย่างไฟล์การคำนวณซึ่งตอนเนี้ยแผนหลักเราเนี่ยเงิน เงิน สมทบกับเงินชดเชยเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้แต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนแผนได้ซึ่งการคำนวณอะไรผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องปรับรูปแบบอะไรยังไงนะครับพูดง่ายคือถ้าวันหนึ่ง มันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยไฟล์ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์ว่ามันก็คือจบกันก็จะไม่มีการอัปเดตนะครับก็อาจจะถ้ามีเวอร์ชั่นใหม่ก็อาจจะไปซื้อใหม่นะครับในราคาก็ว่ากันไปนะครับเบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกท่านที่คิดจะสนับสนุนแล้วก็ติดตามเพจเด้งกำไรกบข.ด้วยดีเสมอมาขอบคุณครับ